แม่สารคามครับ หลักสิบบนครับ เข้ามาแล้ว 8 งวดติดต่อกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 5 กันยายน 2568 ครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะเป็นของแม่สารคามนะครับ หลักสิบบน หลักหน่วยบน แล้วก็ฟันธงให้ที่บนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวนะครับ ของแม่สารคามครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามให้แน่ครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับ นี่ครับ ของแม่สารคามนะครับ แม่ส่งมาให้ครับผมเนาะมาดูสินี่ครับ หลักสิบบนครับ หลักหน่วยบนครับ หลักสิบ0หลักหน่วย9ออก309ครับ หลัก15หลักหน่วย2ออก352ครับ หลัก19หลักหน่วย2ออก392หลัก14หลักหน่วย6ออก246ครับ หลัก12หลักหน่วย4ออก324ครับ หลัก15หลักหน่วย8ไม่มานะครับ เลขออก852ครับ หลัก16หลักหน่วย5เลขออกครับ865ครับ หลัก15หลักหน่วย6เลขออก356งวดนี้นะครับ หลัก10เป็น5หลักหน่วยเป็น8นะครับ ของแม่สารคามครับ แล้วก็ทุกหลักนะครับ ทุกหลัก5กับ6ครับนี่ครับ ทุกหลักก็ถือว่า2ตัวมาตัวครับผมเนาะนี่ครับ เดือดดีอยู่ครับของแม่สารคามนะครับ แม่สารคาม ก่อนอื่นครับเดี๋ยวผมพา FC ทางช่องมาดูของแม่สุพรรณบุรีนะครับหมู่บ้านนี้ผมลงคลิปไปครับผมเนาะนี่ครับ FC ทางช่องก็บ่เห็นเยอะมากครับ แม่สุพรรณบุรีครับ หลักสิบล่างครับงวดที่แล้วให้มาครับ0กับ3หลักหน่วย7กับ1ครับผมเนาะจับคู่ได้4คู่ครับ0 7 3 7 0 1 3 1เข้าที่3 1ล่างตรงๆครับ งวดนี้ครับหลัก10ล่างครับ6กับ9ครับหลักหน่วยครับ8กับ2ครับ จับคู่ได้4คู่ครับมี6 8 6 2 9 8 9 2ครับ ที่ไหนฝนตกบ้างครับผมเนาะเมื่อเช้านี้บ้านผมก็ถือว่าฝนตกหนักครับผมเมื่อคืนนี้ก็ตกหนักครับผมเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ตกลินๆครับผมเนาะนี่ครับเอาโอเคครับผมเนาะโอเคโอเค มื้อเช้านี้ผมลงคลิปไปครับผมเนาะ คลิปเลขด่วนนะครับเมื่อเช้านี้ผมลงคลิปไป นี่ครับ มาย้ำเน้นกับ FC ทางช่องครับผมเนาะลงคลิปไปทางช่องพหัส Channel ครับ1กันยาครับ356ล่าง31ครับก็ถือว่าเลขน้อยชูมากครับผมเนาะน่าติดตามครับผมเนาะ งวดก่อนนะครับงวดก่อน นี่ครับ16สิงหาครับ86563ครับ86563นะครับ งวดที่แล้ว1กันยาครับ35631ครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ครับ นี่ครับ49278นะครับ492บน2ตัวล่างครับ78นะครับแคปหน้าจอเอาเด้อครับผมเนาะ โอเคครับโอเค แม่ครับผมเดี๋ยวผมพา FC ทางช่องครับมาดูของแม่สารคามครับ แม่สารคาม งวดนี้ให้มานะครับผมเนาะก็ถือว่าแม่ให้ หน่วยตัวแม่ครับผมนี่ครับ บนเด่นที่5ครับเอา658เลยเมื่อกี้ออก85 865เมื่อกี้ก็ออก356นี่ครับแม่ให้658เม็ดเดียวครับบนเด่นที่5ครับ ล่างเด่นที่3ครับ39 35ครับเน้นที่39นะครับของแม่สารคามนะครับ เด่นล่างอะไรเอ่ย นี่ครับผม เด่นล่าง0กับ1ออก31 5กับ6ออก63 5กับ6ออก50 1กับ2ออก26 9กับ0ออก91 0กับ1ออก06งวดนี้2กับ3ครับเด่นล่างนะครับ แม่ครับผมเนาะจะไม่เขียนให้ FC ทางช่องครับผมเนาะสำหรับของแม่สารคามนะครับ ก็ถือว่าเลขแม่นาติดตามครับผมเนาะเพราะว่าแม่ให้มาบ่หลายคู่ครับผม แม่สารคามครับ บนครับ เด่นที่5นะครับบนครับเด่นที่5ครับ ชุด3ตัวเม็ดเดียวครับ6 5 8ครับ6 5 8นะครับ นี่ครับ 658 นะครับ ล่างครับล่าง เด่นที่ 3 ครับ ล่างเด่นที่ 3 นะครับ จับคู่ให้ 2 คู่นะครับ นี่ครับ 39 35 ครับ เน้นที่ 39 นะครับ 39 กับ 35 ครับ เน้นที่ 39 ครับ ลงวันที่ 16/9/68 ครับ มาครับผมเนาะ มาแคปหน้าจอครับผม ของแม่สารคามนะครับ แม่สารคาม แคปหน้าจอเอาเด้อครับผม นี่ครับ เอาขึ้นมาหรือเปล่า เอา ชัดไหม นี่ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ ของแม่สารคามนะครับ บนเด่นที่ 5 ครับ 658 เม็ดเดียวครับ ล่างเด่นที่ 3 ครับ 39 35 เน้นที่ 39 ล่างนะครับ <coughs> โอเคครับ กะสุดท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่อง ที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผม สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์นะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ